สวัสดีครับ กับข้าวมื้อนี้จะพาไปทำแกงเขียวหวานปีกไก่ใส่ มะเขือยาวนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูวิธีการทำแล้วก็วัตถุดิบว่ามีอะไรมั่งครับ ไปกันครับครับ เริ่มขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอามะเขือยาว มาหั่นนะครับ มาหั่นก็ประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็แช่น้ำไว้นะครับ หลังเราจากหั่นมะเขือยาวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาแล่บั้งปีกไก่นะครับ ครับต่อไปนะครับเราจะมาทำการลวกมะเขือยาวนะครับต้มน้ำให้เดือดแล้วเราก็ใส่มะเขือยาวลงไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำการล้างปีกไก่นะครับแล้วก็ล้างน้ำเกลือสักรอบนึงนะครับ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะครับสำหรับมะเขือยาวนะครับ เราลวกเสร็จเราก็มาน็อกในน้ำเย็นนะครับ ครับต่อไปนะครับ เรามาเริ่มทำแกงกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ตั้งกระทะให้เดือดแล้วก็เติมหัวกะทิลงไปนะครับ หัวกะทิในที่นี้เราซื้อมาประมาณครึ่งโลนะครับ อันนี้เราก็จะเตรียมเครื่องปรุงก็จะมีผงชูรสน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำปลาครับสำหรับนี้จะเป็นพริกแกงนะครับพริกแกงเขียวหวานนะครับ พอน้ำกะทิเดือดได้ที่เราก็จะใส่พริกแกงลงไปนะครับ อันนี้พริกแกงเขียวหวานนะครับพริกแกงเราก็ คนให้เข้ากันนะครับ ให้กะทิแตกมันเลยนะครับ ถึงจะใส่พริกแกงลงไปนะครับ พอกะทิกับพริกแกงเป็นเนื้อเดียวกันต่อไปเราจะมาใส่ เนื้อปีกไก่นะครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำการปรุงรสกันนะครับ ปรุงรสของเราก็จะมีผงชูรสนะครับ ผงชูรสประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ครับต่อไปนะครับ เราก็จะมาเติมน้ำปลานะครับ ครับสำหรับการปรุงรสนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ชอบหวานหรือชอบเค็มนะครับ เติมตามใจเราชอบเลยนะครับ ชอบรสชาติแบบไหนเติมแบบนั้นเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะเติม เกลือไปสักเล็กน้อยนะครับ หลังจากเราปรุงรสเป็นที่เรียบร้อยปิดฝาไว้สักประมาณห้านาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เปิดฝามานะครับ เราจะเติมหางกะทินะครับ ที่เขาให้มานะครับ เติมทั้งหมดเลยนะครับ ครับต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่า เราจะเตรียมใบโหระพานะครับ ใบโหระพาของเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ล้างผ่านน้ำก๊อกนี่นะครับ สะอาดดีนะครับ ครับต่อไปนะครับ เราก็จะเติม มะเขือยาวที่เรานอกน้ำเย็นไว้นะครับ ครับหลังจากที่เราใส่มะเขือยาวไปที่เรียบร้อยแล้วเราจะมาลองรสชาติอีกทีนะครับว่าเป็นยังไง ถ้ารสชาติตามที่เราชอบแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะมาใส่ใบโหระพานะครับ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ความจริงมันจะต้องมีพริกแดงจินดาซอยพอดีลืมซื้อมาครับเลยไม่ได้ใส่ ครับเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแกงเขียวหวานปีกไก่นะครับลองทำตามก็ดูนะครับครับกินกับขนมจีนก็ได้นะครับหรือจะกินกับข้าวสวยก็ดีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันนะครับก็ ชอบคลิป กับแกล้มกับข้าวก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นเมนูอะไรคอยติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ